สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับต้นอ้อย Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องอ้อยนะคะก็จะเข้า อ่าจะเอาขนมแล้วก็ไอติมนะคะ ไปแจกให้เด็กๆที่โรงเรียนนะคะ เนื่องจากว่า ที่โรงเรียนมีงานปัดฉิมนะคะ แล้วก็น้องอ้อยก็จะได้ทำงานเป็นเทอมสุดท้ายแล้วนะคะ น้องอ้อยก็เลยจะเลี้ยงส่งเด็กๆ แล้วก็เลี้ยงส่งตัวเองด้วยนะคะ น้องอ้อยก็ซื้อขนมนะคะ แล้วก็มีพี่ เอฟ ซี นะคะที่ช่วยอ่าสนับสนุนเงินนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ น้องอ้อยก็ได้ซื้อขนมนะคะอ่า ได้ได้ซื้อขนมนะคะ แล้วก็อ่าส่วนไอติมน้องอ้อยก็ออกเองนะคะ เดี๋ยวจะเป็นไงก็ไปดูที่โรงเรียนกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
อามพรอน
รถ ปนด้วยพนุง นี่นะคะเด็กๆ นี่เด็กๆอนุบาล ดูดูน่ารักขนาดไหน ไหนมานี่สิ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว มาเอาอันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์น้องๆ น้องๆที่จบปีนี้ก็มีแค่สองคนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ขึ้นไปเลย เฮ้ยใส่สายสะพายไปก่อน แพงเหมือนกัน ดิวดิว ทำไมตอนที่ตัวเองจบไม่เห็นได้ใส่ ได้ไหม แบบนี้ใส่หนึ่งอัน เห็นชัดไหม เดี๋ยวอันนี้
เบลอๆนิดนึง
อันนี้ให้ผู้หญิง สีเงินให้ผู้หญิง น้องๆเขาดูอยู่นะ น้องๆยังงง
โอ้ครูก็สวย
เดี๋ยวเราก็จะมอบให้น้องๆค่ะ
ครูสวย ครูเป็นราชาลูกสองเนี่ยครูเป็นราชาหรือเปล่า
มาเอาให้ไหม
เป็นราชา อยากให้ครูสอน ก็มันก็ปวดก่อนเรียนมือหน่อย
เดี๋ยวจะให้ <laughs> กำอัน อามบอกว่าอยากได้สีนี้เท่กว่า ไม่ใช่
อย่ามาตามพี่ได้ไหมพี่ร้อน
เตยเธอสดใสหน่อยสิเตย
มันมันวัน อ่าไปไปไปยืนที่นู่น เดี๋ยวตอนนี้ก็จะถึงเวลาที่จะให้น้องๆนะคะ มอบอ่าของขวัญให้รุ่นพี่ที่จะจบนะคะ นี่เด็กๆ เด็กๆก็พาของขวัญมามอบให้พี่ๆ
ว่าจะถ่ายไปทำไม
อันนี้เอาอะไรมาให้พี่อ่ะ เอาการ์ดเหรอ อ๋อ การ์ดกับ อันนี้อะไรเนี่ย มีจดหมายด้วย อือหือ อันนี้ทำไมดูหรูหราหมาเห่าแบบนี้ หืม ไปซื้อมาเหรอ ที่ใส่ อ๋อ พี่คำแรงให้หรือว่าไปปล้น อุ้ย อันนี้อุ้ย โดราเอมอนคนละตัวใช่ไหม แล้วเนทอ่ะ ทำไมเนท โอ้โห เนทมาม่า ห้อยคอไหนลองห้อยให้ดูดิ
โนโนโน
ห้อยห้อยให้ดูหน่อยสิ เอ้ย อันนี้เป็นลูกอม อุ้ยสวยลูกอม เด็กๆไปทำอะไรกันตรงนู้นน่ะ นี่นะคะ
แอปเปิลจะให้ก็ลุกไปเลย
ไม้โต
ลุกไปต่อ ให้เลยค่ะต้นกล้า
น้ำอ้อยค่ะ
ให้เลย
ดอกไม้โต
อ๋อ ไม่เป็นไร ออกมาเลยค่ะ มานั่งที่ของตัวเองเลย
ถือไว้เต้ยเต้ยถือสูงสูงสูงค่ะลูกเออ
นี่นะคะ
ยินดีด้วยนะ
ต้องหาถุงมาใส่ให้พี่แล้วมั้งนั่น เออ เอาใส่นั่นน่ะอ้ำ เอาใส่หน้าถุงอะนะ เออ
เบาๆลูกช้าๆช้า
เอาวางข้างล่างก็ได้ค่ะ
ใส่ในกับใส่ในอันนั้นน่ะ เลย
ถือเลย
ใส่ในอันนั้นน่ะ ใส่ได้ไหมลูก เอายาใส่นั้นให้พี่เขาลูก เออ
เอาดอกไม้ออกมาก่อนนะ ค่อยๆลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ยโอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวดูใบเตยนะ ไปตีกันกว่า
หมดหรือยัง มาลูกมา
ยิ้มหน่อยนะคะ
เอ้ย
เจอเป็นไงบ้างเนี่ย
เตยเป็นยังไงบ้าง อามยังอยู่สภาพเดิมและนิ่งมาก
อืมอ่ะยืนนี่ลูกอ่ะถ่ายรูปก่อน
สมาธิอยู่นะคะ ก็เอามุนมุนเอามุนมุนพุ่นกะ มันเมียนี่หรอ
เราไม่ทำกันไป เราไม่ทำหรอกวง อะไร อะไรนะสองรอบ
เห็นไหม พูดพูดพูดเยอะกว่าเดิม อันนี้ไม่พูดเลยอ่ะ ตั้งใจเรียนเนอะ เรียนให้มันจบ อย่าเพิ่งมีแฟนเนอะ เรียนจบก่อน
ตอนนี้ก็คุณครูก็แจกไอศครีมแล้วนะคะ อ๋อแข็งใช่ไหมคะหนูคิดว่าละลาย ให้เยอะๆเลย ครูก็หิวแล้วเนี่ย หิวไอติม <laughs>
ไม่เอาใช่ไหมเนี่ยถ้าออกด้านนู้นก็แปลว่าไม่เอาอันนี้นะ
อันนี้แจกขนมค่ะ อร่อยเปล่า อร่อยหรือเปล่าครับ อร่อยไหมคะ อืม อร่อยครับ เด็กๆอร่อยหรือเปล่าคะ
อร่อยค่ะ
อยากกินอีกไหม นานๆทีครูจะแวะเข้ามาหา
อยากกินอีกค่ะ
อยากกินอีก อืม
หัวมัน
อืม โอ้ย อดแล้ว ตกแล้ว
อย่างนั้นอย่างนี้นิดหน่อยนะ
ไม่ถือดีๆ ดูอันนี้คือเป่าแบบ กินไอติมโชว์หน่อย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องอ้อยก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เจอกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ